ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้นำสรรพสัตว์ข้ามพ้นอาสวะ เข้าสู่แดนเกษมคือพระนิพพานอันเป็นแดนบรมสุขด้วยเสียงเกล้า ขอกราบแทบเท้าพระเถรานุเถระขอกราบคารวะเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็ขอเจริญพรนะชาวรุ่งอรุณประเทศสหรัฐอเมริกา ตู้ทางแล้วก็ท่านที่อยู่ใน พื้นที่อื่นทั้งในประเทศไทย แล้วก็ทั้งโลกแหละนะที่ท่านได้ รวมตัวกันทำกิจกรรมทุกวัน นั้นทราบมาว่านะชาวรุ่งอรุณนั้นน่าจะเป็นชาวอาทิตย์อัสดงเพราะว่า นะคนหนุ่มคนสาวหรือว่าคนที่รุ่งอรุณนั้นดูน่าจะมีเฉพาะชื่อเท่านั้นนอกนั้นก็ เป็น รุ่นอาทิตย์อัสดง ทั้งสิ้น และรวมทั้ง หลวงตาด้วยก็เป็นชาวอาทิตย์อัสดง นะก็ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะก็ ยาวๆเล่นเฉยๆนั่นแล้วก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาที่ท่านนั้นได้ให้หลวงตานั้น มีเกียรติมาร่วมกิจกรรม คุยธรรมะ นะซึ่งหัวข้อในการคุยกันก็เป็นเรื่องของ เล่าเรื่องประทับใจในอดีตกัน แล้วก็ ให้เข้ามารายการด้วยเพื่อที่จะคุยเรื่องเหล่านี้ นั้นก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ท่านนั้นมีความกังวลว่า หลวงตาจะลืมหรือเปล่า รวมทั้ง มีความกังวลว่า หลวงตาจะเข้ามา ไม่ทันมันจะเลยเวลาก่อนนั้นก็ต้อง ขอโทษด้วยที่ทำให้ท่านมีความกังวล นั้นเพราะว่าหลวงตาเองก็จะต้องทำวัดเช้าไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็คำนวณเวลาแล้วว่า เวลาที่นัดหมายกันและที่เราได้ลองเข้าไปฟังนั้นก็ ยังไม่ถึงเวลาเพียงพอแล้วหลวงตาก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดตัวไว้ ในขณะที่ทำวัดเช้านั้นก็ ทำที่หนึ่ง แล้วก็โทรศัพท์อีกที่หนึ่งแล้วก็เมื่อทำวัดเช้าเสร็จก็ มาเปิดโทรศัพท์เพื่อเข้าไปร่วม อยู่ใน การ ร่วมคุยกัน ซึ่งก็เข้ามาแล้วก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ20นาที นะ ก็คงหมดกังวลแล้วล่ะ นั้นเรื่องที่ หลวงตาจะคุยนั้นก็เป็นเรื่อง ที่ มันน่าจะเรียกความประทับใจของตัวเองก็ ไม่น่าจะเรียกเพราะว่าหลวงตาไม่ได้สร้างความประทับใจอะไรกับตัวเองแต่ ได้สร้างเรื่องที่จะเป็นแนวทางสำหรับที่ท่านหลายท่านที่จะ ถ้ามีโอกาสนั้นรุ่นเรานี่เป็นรุ่นอาทิตย์อัสดงนั้นก็คงจะไม่ได้มีโอกาสแล้วแหละ แต่ว่าหลวงตาได้บันทึกเอาไว้ด้วย นะได้บันทึกเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะเอาไปใช้ทำเป็นคลิปแล้วก็เข้าไปใน YouTube แล้วก็ ฝังมันอยู่ในนั้นเพื่อที่จะให้คน รุ่นหลังที่ได้มีโอกาสเข้ามาแล้วไปเจอเรื่องเหล่านี้เข้าก็ฟัง แล้วก็จะอาจจะได้แนวคิดในการที่จะเอาไปใช้ช่วยเหลือ แก้ปัญหาที่ ฉับพลัน ที่เราเองก็ไม่ได้คาดว่าเรา จะต้องทำหน้าที่เป็นวีระบุรุษจำเป็น ทำให้หลวงตานั้นก็ตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเรื่องเล่าผ่านกาลเวลา แล้วก็ มีหัวข้อที่เพิ่มเติมวงเล็บว่าวีระบุรุษจำเป็น นั้นคำว่าวีระบุรุษจำเป็นนั้นก็ต้องมีที่มาว่าเราไม่ได้มีความปรารถนาที่จะไป อาสาสมัครแม่ทัพนายกลองหรืออาสาสมัคร เป็นผู้ที่ประกาศว่าเราเองนั้นจะร่วม เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าทหารกล้า นั่นก็มีภารกิจเล็กๆที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นเอง ในการที่ได้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะเล่านั้นก็ หลวงตา ก็ต้อง ขอบคุณ บุคคลหลายคนที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คือคนแรกก็คือโยมพี่ รัศมี นะหลวงพี่รัศมีนะซึ่งได้ รู้จักกับโยมพี่สาวหลวงตาซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆนั่นแหละ นั่นก็ชื่อโยมพี่มยุรี เป็นพ่อแม่เดียวกัน ก็เป็นห่างกันขั้นกับพี่ชายของหลวงตา นะโยมพี่มยุรีนี่เป็นลูกคนกลาง และพี่ชายก็เป็นลูกคนค่อนปลายและหลวงตานี่ก็เป็นลูกปลาย นั่น อันนี้พูดเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมในการสนทนากันนั้นไม่มีช่วงตรงนี้ โดยเหตุตรงที่ว่านะบันทึกไม่ทัน นั้นแล้วก็ขาดไปหลวงตาก็มาเพิ่มเติม นะ นั้นเรื่องที่จะเล่านั้นก็มีเหตุที่พอสมควรจะเอามาเล่ามาบันทึกไว้ก็คือถือว่าเป็นความทรงจำที่ จะว่างเปล่านะ คำว่าจะว่างเปล่าก็คืออีกไม่นานหลวงตาก็ไม่ได้ชื่อหลวงตา อีกไม่นานก็ไม่ได้เป็น สมณะรูปหนึ่งอีกไม่นานก็อาจจะไม่ได้เป็น ชนเผ่าไทย นะอีกไม่นาน ก็อาจจะไปเกิดเป็น สัตว์โลกชนิดอื่น นั้น ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการความทรงจำที่ว่างเปล่า นะเพราะการเดินทางในสังสารวัฏนั้น อาจจะวันนี้พรุ่งนี้หรือวินาทีใดวินาทีหนึ่งเมื่อสิ้นสุดความเป็นอัตภาพหรือ จะเรียกว่าอัตภาวะภาพจำทั้งหมดนี้ที่จะเล่านี้ก็จะว่างเปล่า แล้วก็นี้ก็เป็นการทิ้งไว้ ในโลกให้ได้รับรู้ส่วนหลวงตาเมื่อได้อัตภาพใหม่ก็จะมีเพียงความว่างเปล่า สุขทุกข์ในภพใหม่แม้จะเป็นไปตามผลของการกระทำที่ได้ทำไว้ในชาตินี้ก็ตาม ก็คงไม่อาจรับรู้ได้จึงขอให้ท่านที่ได้รับทราบเรื่องราวที่เล่าเหล่านี้ ได้ทิ้งไว้ให้นั้นได้ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ นะครับ นั่นก็ขาดไป เราต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต่อกับที่หลวงตาได้พูดว่า อะไรบ้างแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออายุของหลวงตานั้นก็ มากแต่ย่อมผ่านประสบการณ์ทั้งดีและร้ายมาไม่ใช่น้อยจนพอสรุปไว้ในความทรงจำของหลวงตาเอง แก่คนรอบข้างและอาจเป็นประโยชน์เป็นแนวคิดในการเอาไปใช้เตือนคนรุ่นหลัง ถึงความพลาดพลั้งและความสำเร็จของคนคนหนึ่ง นั่นความพลาดพลั้งของการที่จะใช้ดำเนินกิจกรรมหรือแก้ปัญหา ว่าอะไรนั้นที่ทำให้เกิดความพลาดพลั้งแล้วก็อะไรนั้นเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ นั้นโดยไม่จำเป็นจะต้องไปคลำหาวิธีการอีก นะก็ ถือว่าอันนี้ก็จะเป็นแนวทางท่านต้องฟังว่าเป็นแนวทาง นั้นซึ่งหลวงตาก็ขอบอกว่าแม้ จะอายุมากจนหูตาฝ้าฟางผิวหนังเหี่ยวย่นฟันฟาง หักหมดปาก ซึ่งก็จะพบว่าหลวงตาต้องพยายามแค่นเสียง นั้นคือเหมือนกระด้างแต่ด้วยเหตุที่ว่าเราไม่มีฟัน แล้วก็ลมปราณนะคือลมหายใจเข้าออกมันก็อ่อนล้าเต็มที ดังนั้นก็ต้องใช้แค่นเสียง การใช้อักขระวิธีก็ดู ค่อนข้างจะขาดตก บกพร่องพอสมควร นั้น ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราเองนั้นอยู่ในขาลงของ ร่างกายที่ค่อยๆเน่าเปื่อยผุพังไป นั้น แต่จะพูดไปแล้วก็คือ เรื่องราว ของที่เล่านี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์และถ้าเลยจากนี้ไปก็อาจจะจำได้ไม่ได้บ้าง อาจจะย้ำคิดย้ำทำหรือถ้าเร็วกว่านี้ก็คงมีเรื่องราวไม่มากน่าจนน่าสนใจ หมายความว่าถ้าเกิด เล่าเรื่องเหล่านี้อีกสัก10 ปีที่ผ่านมาก็เรื่องราวที่น่าสนใจก็อาจจะน้อย หรือ15 ปียิ่งน้อยกว่า นั้นกาลเวลาก็มีส่วนเหมือนกันที่จะทำให้เรามีเรื่องราวที่จะปฏิปต่อ ได้มากขึ้น นั่นนี่ก็คือเป็นหัวข้อที่ใช้สรุปว่าหลวงตามีความคิดอย่างไร ในการที่เล่าเรื่อง ผ่านกาลเวลา แล้วก็ ในอีก ช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่พอเหมาะสำหรับสมณะรูปหนึ่งซึ่งยังอยู่ช่วงขาขึ้น แล้วก็แม้ช่วงนี้จะเริ่มอยู่ในช่วงขาลงก็ตาม ก็น่าจะเป็นไป เป็นเวลาที่พอเหมาะแหละ เห็นความเป็นไปในความเจริญและความเสื่อม ที่ได้ประสบกับตัวเองมีทั้งผู้คนนับหน้าถือตา เข้ามาปฏิสัมพันธ์แล้วก็ ความโดดเดี่ยวที่บางวันก็มีเพียงหลวงตา กับหมาวัด นะเป็นช่วงที่กำลังคิดว่าจะเล่าเรื่อง อะไรอะไร ในงานศพที่หลวงตา ต้องจากไปแล้วพิธีกรหรือว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นท่านนึกไม่ออกว่าจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าก็จะได้เอาเนี่ยแหละเรื่องเล่าผ่านกาลเวลานั้น มาอ่านให้ บรรดา นั้นผู้ที่มีความเคารพนับถือกันที่มาร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมนั้น ได้ฟังถึงแน่นอนเขาน่าจะย่อม เต็มใจทำ นะ อันนี้ที่ขาดไปเราก็ถือโอกาสนี้สำหรับ นะโยมพี่ๆทั้งหลายที่เป็นชาว อาทิตย์อัสดง <laughs> ชาวรุ่งอรุณ นั้นได้ฟังกัน นั่นก็ลองมาต่อกันตรงนี้เลยนะ เวลาเราจะตายเนี่ยเขาก็มักจะให้เรา นะก็ คน รุ่น แรกๆก็จะมักจะให้เรานึกถึงพุทโธพุทโธพุทโธ นะก็จะทำให้ เราอยู่กับปัจจุบันเพื่อที่จะไม่เอาอดีต นั้นนำไปสู่การเกิดใหม่ แต่ในเมื่อมันเป็นเรื่องที่ อยากจะฟัง นะก็เล่าให้ฟังแต่ว่าหลวงตาก็ต้องบอกเลยว่า นะการที่มาเล่าให้ฟังนี้ นะเพื่อที่จะเป็น แนวทางในการที่เราจะใช้ ดำเนิน ชีวิตสำหรับที่ยังเหลืออยู่ ไม่ใช่เพื่อที่จะนะหลวงตาก็จะไม่ได้เอามาใช้สำหรับตัวเอง เอายึดติดไปเพื่อที่จะไปสู่โลกอนาคต นั่นก็ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในการที่ขอให้เล่าเรื่องอดีตนั้น สำหรับหลวงตานั้นก็เป็นเรื่องที่ นะเราเรียกกันว่า หลวงตาก็ตั้งชื่อว่า วีระบุรุษจำเป็น นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะเรียกว่าประทับใจ ก็น่าจะได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าประทับใจ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ สำหรับงานการที่เราจะไปใช้ดำเนินกิจกรรมอะไรก็ตาม นะที่เพื่อที่จะทำให้เกิด กลายเป็นวีรบุรุษจำเป็นแต่ไม่ใช่เพื่อตัวเอง เพื่อจะให้เกิดผลแก่ ผู้ที่จะนำวิธีการเหล่านี้ไปใช้สำหรับแก้ปัญหา นั่นเพราะว่าคำว่าวีรบุรุษแสดงว่ามันต้อง เกิดเหตุการณ์อะไรที่ เป็นประโยชน์นะจึงได้ชื่อว่าคนนั้นเป็นวีรบุรุษ นะวีรชน แก่สังคมหมู่ใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า ผู้ที่ขอให้เล่าเป็น คนแรกก็คือโยมพี่สาวของหลวงตาเองซึ่ง ท่านเองก็เป็นสมาชิกของกลุ่มนี้แหละ นะเป็นสมาชิกของกลุ่ม รุ่งอรุณเนี่ยท่านก็บอก อยากจะให้ช่วยเขียนท่านจะได้มาอ่าน และโยมพี่รัศมีก็บอกว่าอย่าเขียนเลย เอามาเล่าให้ฟังเองโดยตัวเองดีกว่า นั่นก็เลยถือว่าเป็นโอกาสสำหรับ เป็นงานบันทึก นะเพื่อที่จะเล่าในงานศพตัวเองเมื่อเราจากไปปุ๊บเนี่ย คน ที่มาในงานศพอาจ จะมีคนมาช่วยอ่านเรื่องราวเล่าว่ามันมีอะไร เกิดขึ้นเป็นประวัติของผู้ที่ อยู่ในโลงศพนั้น นั่นก็คือเหตุที่มันเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่จะเล่า นั่นแล้วก็อย่างหนึ่งหลวงตาคิดว่ายังมีความทรงจำนั้น ที่พอที่จะ การขาดตกบกพร่องของเรื่องราวนั้นอาจ จะมีน้อยยังมีน้อยอยู่ นั่นยังมีน้อยอยู่ก็น่าจะ ใช้ได้ แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องราวที่ คนคนหนึ่งนั้นมีความสำเร็จในการทำกิจกรรม นั้นมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่กำลังคิดจะเล่าไว้อ่านในงานศพอย่างที่ว่าแล้วนะ แล้วก็ ใน เหตุการณ์ที่หลวงตาจะเล่านี้ก็เป็นเรื่องที่หลวงตานั้นเข้าไปเกี่ยวข้องที่สำคัญ นะคนหนึ่งในกิจกรรมฟื้นฟูจิตใจหรือว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัย คลื่นยักษ์สึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว นั้น และเป็นเหตุการณ์สำคัญ ทีเดียวที่ตัวเองนั้นได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหา นะที่ยาก ยาก ยากนะถ้าจะเรียกว่ายากแล้วก็พูดใส่มยมกไปสัก10 อันมันก็น่าจะ น้อยเกินไปมันน่าจะเรียกว่าเอามยมกมายกกำลังเข้าไปเลย ที่กลายเป็นเรื่องน่าเล่าสำหรับสมณะรูปหนึ่งที่เกี่ยวก็หนึ่งเกี่ยวเนื่องมาจากหลวงตา ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ ที่กลายเป็นเรื่อง น่าเล่าสำหรับ สมณะรูปหนึ่งเกี่ยวเนื่องมาจากหลวงตา ได้มาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิในประเทศไทย ภัยพิบัติระดับโลก เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 โดยเข้ามาเป็นวีระบุรุษจำเป็นอย่างช่วยไม่ได้ ต้องเรียกว่าช่วยไม่ได้จริงๆนะ และก็คิดไม่ถึงจริงๆด้วย นะ ว่ากิจกรรมที่ อาจ กลายเป็นกิจกรรมต้นแบบสำหรับการทำกิจกรรมแก้ไขฟื้นฟูจิตใจ โดยใช้หลักธรรมในพระพุทธศาสนาเท่านั้น โดยการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง และกลายเป็นวีรบุรุษจำเป็นก็ต้องว่าพูดอีกทีก็แล้วกันคำว่าวีรบุรุษจำเป็น นั้นเกิดขึ้นเนื่องจากหลวงตาได้รับการ ร้องขอ จาก คุณสันติควรประเสริฐซึ่งปัจจุบันท่านได้ ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิตไปแล้วนะ ท่านเป็นคหบดีท่านหนึ่ง ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามานับตั้งแต่สมัยเมื่อยังไม่ได้บวชศึกษาพระธรรมวินัย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านู่นเลยหลายปีทีเดียว ก่อนบวชหลายปี แล้วก็เป็นเจ้าภาพรองในงานบวชพระของหลวงตา ส่วนเจ้าภาพหลักก็คือคุณต้นปัญชารีประชานุรักษ์ นะและ ศิษย์อีกหลายคน แล้วก็สำหรับคุณปัญชารีนั้นการเข้ามาขอเป็นเจ้าภาพหลักนั้นก็คือ นั้น จะต้องมีข้อตกลง หลวงตาก็ตั้งข้อเงื่อนไขว่า นะคุณต้นปัญชารีนั้นจะต้องรับเป็นเจ้าภาพแบบ Unlimited Heart คือมีหัวใจไม่จำกัด นั่นหมายความว่านะจะบอกว่า นะหนู นะขอเป็นเจ้าภาพ จีวรหนูขอเป็นเจ้าภาพอันนู้นอันนี้ก็คือต้อง Unlimited Heart คือต้องพร้อมถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหลวงตา สามารถจัดกิจกรรมงานบวชของตัวเองได้ นั่นเองเอาละเรากลับมาเข้าเรื่องวีรบุรุษจำเป็น ดีกว่า โดยคุณสติได้ร้องขอให้หลวงตาลงมาภาคใต้พื้นที่ที่ได้รับภัยพิบัติหนักสุดคือบ้านน้ำเค็ม อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เนื่องจากคุณสันติท่านมีความรอบคอบในการใช้เงินเพื่อทำบุญบริจาคทรัพย์ อะไรๆก็ตาม แล้วก็ พอจะไว้วางใจ กัน ในการที่จะลงมาหาข้อมูลนะที่จังหวัด พังงาเนี่ย ว่าผู้ประสบภัยควรได้รับการเยียวยาสิ่งไรก่อนหลัง โดยหลวงตา ได้ลงมาสมทบกับครูบาอาจารย์จากหลายสำนักที่ลงมาในพื้นที่ก่อนหน้านี้ และต่างรูปต่างสำนักต่างก็ทำงานตามที่ถนัดกันส่วนหลวงตาก็มาเป็นพระไร้สำนัก คือ ไม่ได้เป็นพระของสำนักไหน นะ ถ้าว่าไปแล้วหลวงตาก็เพิ่งจะบวชได้เพียง2 พรรษาเองนะ2 พรรษาหรือเพียงปีกว่าเท่านั้นนะเขาเรียกตามภาษาพระว่าพรรษา2เท่านั้น นั่นก็บวชได้ปีกับ6 เดือนนะแล้วก็เกิดเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิขึ้น นั่นแน่นอนละถ้าพูดไปแล้วก็คือหลวงตาย่อมไม่ใช่ตัวเอก ของท้องเรื่อง แต่ก็นั่นแหละนะอันนี้ก็ต้องคุยสนุกสนุกนะครับการเล่าเรื่องของตัวเองมันใส่ไข่ได้เยอะ นะก็หมายถึงว่าจะคุยยังไงก็ได้ใครก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงก็ใส่ไข่ไปเรื่อยๆใส่ไข่จนเลี่ยนแหละ นะ ขอเจริญพร